สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวคริปโตนะครับในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการทำ คิว ที แล้วก็ คิว อี นะ เกิด bull run ในช่วงนี้เกิดขึ้นนะครับลองมาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับว่า <coughs> bull run ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เฟดทำ คิว ที และ คิว อี นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็จุดที่เราอยู่อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นจุดไหนนะครับอยู่ในช่วงไหนของ bull run นะในช่วงที่เป็น คิว ที แล้วก็ในช่วงที่เฟดมีการทำ คิว ที แบบนี้นะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตัว Bitcoin เองนะถ้าเกิดเราจะลองเปรียบเทียบนะครับราคาเปรียบเทียบพฤติกรรมราคานะของตัว Bitcoin นะครับกับการขึ้นลง ดอกเบี้ยของเฟดนะครับจะสังเกตเห็นนะว่าตัวราคาของตัว Bitcoin ก็คือตัวแท่งเทียนนะครับปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยราคาก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ เอ่อ moving average ได้อยู่นะอยู่ประมาณเกือบ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วง cycle นะครับที่เฟดนั้นเนี่ยมีการทำ คิว ที นะแล้วก็ ไล่ขึ้นดอกเบี้ยนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นตามเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณช่วงนี้นะขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ค้างไว้แบบนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่มีการทำ คิว ที นะหรือว่าดึงสภาพคล่องกลับเข้ามานะครับไม่ได้มีสภาพคล่องเข้าไปนะครับเราสังเกตเห็นว่าในช่วงแบบนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบเส้นสีม่วงนะก็คือตัว balance sheet ของเฟดนั้นเนี่ยตัว balance sheet ของเฟดก็ย่อตัวนะต่ำลงมาด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งในช่วงแบบนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็จะ วิ่งขึ้นไปนะครับอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin นะในเฟสที่เฟดทำ คิว ที แบบนี้เนี่ยวิ่งขึ้นไปนะจากจุด ต่ำสุดนะจนไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยประมาณ สามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เฟสนี้เองนั้นเนี่ยดูเหมือนก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันนะเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว เฟดเองนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับมีการไล่ขึ้นดอกเบี้ยนะแล้วก็ค้างไว้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัว ราคานะของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะในเฟสนี้นะตอนจุดที่วิ่งขึ้นมาตอนนี้นั้นเนี่ยก็ วิ่งขึ้นมาแล้วนะจากจุดตรงนี้ประมาณสัก สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะ เทียบเคียงนะกับ cycle ที่แล้วนะครับในช่วงที่ทำ คิว ที แบบนี้นั้นเนี่ย ถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปนะครับอยู่ในจุดประมาณสัก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin เนี่ยจะไปแตะนะครับเกือบประมาณ เกือบประมาณ all time high เก่าที่เคยทำไว้เลยนะที่ประมาณสักเกือบ หกหมื่นเก้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ่อ บี ที ซี นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะในช่วงสอง cycle นี้นะครับที่มีความใกล้เคียงกันนะ ก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงแบบนี้นั้นเนี่ย ตัว balance sheet ของเฟดนะครับเส้นสีม่วงตรงนี้ก็จะย่อตัวต่ำลงมานะครับในช่วงนี้ก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะ แต่จุดหนึ่งนะที่สังเกตเห็นก็คือถ้าเกิดเราจะเทียบนะตัว Ethereum นะครับในมูลค่าของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะในช่วงเฟดแบบนี้เนี่ย จะย่อตัวนะต่ำลงมานะเส้นสีขาวนะครับอันนี้คือ Ethereum กับตัว Bitcoin นะครับครั้งนี้เองก็เหมือนกันนะก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะจะสังเกตก็ตรงนี้ก็บอกได้นะว่าใน cycle ที่เป็น คิว ที แบบนี้นะเนี่ยสภาพคล่องนะไหลนะออกจากตัว altcoin นะเป็นตัว Ethereum นะไปหาตัว Bitcoin นะครับซึ่งจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัว Ethereum นะถ้าเกิดเราจะดู total T นะหรือหรือว่ามูลค่าทางตลาดนะของตัว altcoin นะ ตัวอื่นๆนะเทียบกับตัว Bitcoin ที่ไม่ใช่ตัว Ethereum นะสังเกตเห็นว่าในช่วง cycle แบบนี้นั้นเนี่ยก็ย่อตัวเส้นสีขาวนะครับก็ย่อตัว ต่ำลงมาด้วยเหมือนกันนะครับสังเกตว่าตรงนี้ก็ย่อตัวต่ำลงมาด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลที่ทำให้เห็นนะว่าช่วงแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ช่วงอาจจะไม่ใช่ช่วง เอ่อ altcoin season อย่างแท้จริงนะครับทีนี้เราลองมาดูอีกช่วงหนึ่งนะช่วงที่เฟดนะครับทำ คิว อี กันบ้างนะครับช่วงที่ช่วงที่เฟดทำ คิว อี นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงนะที่เฟดนั้นเนี่ยมีการไล่นะลดดอกเบี้ย ลงมานะก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ Bitcoin เนี่ยวิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะวิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงเฟดที่ตัวเฟดนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับแล้วก็ทำ คิว อี นะซึ่งช่วงแบบนี้เนี่ยใน cycle ก่อนหน้านี้นะ Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปนะประมาณสักจากจุดต่ำสุดจนไปถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบนะกับตัว balance sheet ของตัว บิตของทางเฟดนั้นเนี่ยเส้นสีม่วงก็พุ่งขึ้นไปนะก็แสดงให้เห็นว่ามีการทำ คิว อี นะเสริมสภาพคล่องเข้ามาในระบบนะครับ ซึ่งในจุดจุดนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นถ้าเกิดเราเทียบนะตัว Ethereum เส้นสีขาวนะครับจะสังเกตเห็นว่า Ethereum นั้นเนี่ยเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin ก็ พุ่งขึ้นไปนะครับจะสังเกตว่าช่วงแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เป็น altcoin season นะก็คือตัว Ethereum นะครับแล้วก็ altcoin โดย โดยไม่ใช่ทุกตัวนะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวที่มี market cap อยู่ในอันดับที่ เอ่อยี่สิบหรือห้าสิบอันดับแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำ performance นะได้ดี กว่าตัว Bitcoin นะครับ ถ้าเทียบนะตัว เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ทั้งตัว altcoin แล้วก็ตัว Ethereum เนี่ยจะพุ่งขึ้นไปนะในช่วงที่เป็น เฟดนะครับที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ทำ คิว อี แบบนี้ ด้วยนะครับในช่วงที่เฟด มีการลดดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้น bull run ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นนะเป็นสองรอบนะก็คือรอบที่ทำ คิว ที นะครับ เฟสที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นการทำ คิว ที นะครับแล้วก็ค้าง ต่อเนื่องมาตั้งแต่การขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ค้างดอกเบี้ยมาอยู่จนถึงตอนนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยตลาดเองนะก็มองนะว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะมีการ ค้างดอกเบี้ยแบบนี้นะยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ปีนี้เลยนะแล้วก็ตลาดเองก็มองนะว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือน มิถุนายนนะเป็นต้นไปนะก็ดูเหมือนจะค้างไปเรื่อยๆแบบจะยืดออกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดเองนะก็มองว่าจะมีการ ลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงพฤษภาคมนะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ยัง ยาวมาอยู่นะ เจอโรมพาวเวลนั้นเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดนะว่า อยากจะให้มั่นใจนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยลด ลงมาจริงๆนะ ก่อนที่จะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับส่วนภาพรวมนะของตลาดคริปโต วันศุกร์เองนั้นเนี่ยในวันศุกร์แบบนี้นั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ เอ่อซึ่งก็ อยู่ที่หนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆนะบางทีก็ไปแตะที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับต้องดู เปิดตลาดคืนนี้นะ อี ที เอฟ นะครับประมาณ สามทุ่มครึ่งเวลาประเทศไทยเนี่ย จะมีสภาพคล่องเข้ามาผ่าน อี ที เอฟ หรือเปล่านะแล้วก็จะผลักดันราคาตัว Bitcoin พุ่งขึ้นไปได้อีกหรือเปล่านะครับ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็เรียกว่า เรียกว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็อยู่ที่ค่า Greed มาโดยตลอดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ